สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนักพัฒกับโนกะ ยูทูป นะครับ วันนี้เสนอตอนแบงค์ชำรุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนี่แบงค์ยี่สิบ ชำรุดแบบนี้ แบงค์ร้อยใบนี้ก็ขาด แบบนี้ก็ขาดนะครับ อันนี้ก็แหว่ง และสุดท้าย แบงค์ห้าร้อยอย่างนี้ ถามว่าเราจะ ใช้ได้หรือไม่นะครับ กับแบงค์ชำรุดประเภทนี้ สามารถชำระหนี้ได้ตามกฎหมายหรือไม่นะครับ มีหน่วยงานไหนรับ แลก หรือ เราจะไปแลกที่ไหน เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยนะครับ
หลังจากนั้นเราก็นำแบงค์ชำรุดที่เห็นอยู่นี้ไปที่ธนาคารออมสิน ซึ่งธนาคารออมสินนั้นเขาก็จะส่งต่อไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย โดยธนาคารออมสินจะให้เราทำการกรอกรายละเอียด มูลค่าของแบงค์ต่างๆ เลขบัญชีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ธนาคารออมสินก็จะรวบรวมแบงค์ชำรุดของเรานี้ส่งไปที่ ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทยจะส่ง เอส เอ็ม เอส กลับมาหาเราว่าเงินจะเข้าบัญชีเมื่อไหร่ พอเราเงินเข้าบัญชีแล้วเราก็ลองไปปรับ นะครับ
ครับผมหลังจากที่เราได้รับข้อความเสร็จแล้วนะครับ ที่เราได้ เอาแบงค์ชำรุดไปแลกนะครับ เราก็จะนำสมุดมาปรับนะครับ เข้าที่ตู้นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับสมุดอยู่นะครับ นี่นะครับได้เห็นได้ว่าเงินได้เข้าบัญชี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ให้ดูนะครับ ตอนนี้ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ครับผมหลังจากที่เราได้รับข้อความเสร็จแล้วนะครับ ที่เราได้ เอาแบงค์ชำรุดไปแลกนะครับ เราก็จะนำสมุดมาปรับนะครับ เข้าที่ตู้นะครับ ตอนนี้เราก็ปรับสมุดอยู่นะครับ นี่นะครับได้เห็นได้ว่าเงินได้เข้าบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ให้ดูนะครับ อันนี้ถือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ